วันศุกร์ที่ 31 มกราคม 2568 กิจกรรมทำบุญใหญ่ประจำปีปิดทองฝังลูกนิมิต วันเดียว 5 วัด มีวัดเขากระแจะ วัดเจ้าหลาว วัดยายจันทร์ วัดเขาวังม่าน และสุดท้ายที่วัดสวนหลาว เดินทางด้วยรถบัสมาทั้งหมด 36 คน จัดโดยชมรมผู้สูงอายุจังหวัดระยององค์กรสาธารณประโยชน์ ขณะนี้เรามาแวะปั๊มเพื่อเข้าห้องน้ำกันค่ะ ลูกนิมิตมักทำด้วยหินและใช้ฝังเป็นเขตอุโบสถหรือโบสถ์เพื่อให้พระสงฆ์ได้ใช้ประกอบสังฆกรรม ในสมัยก่อนการสร้างโบสถ์หรือแม้จะซ่อมแซมโบสถ์เก่าให้สวยงามไม่ใช่เรื่องง่าย และต้องใช้เวลานานมาก ดังนั้นชาวพุทธจึงเชื่อกันว่า หากใครได้ทำบุญหรือเข้าพิธีปิดทองฝังลูกนิมิต ถือว่าได้ร่วมสร้างโบสถ์ให้พระได้ใช้ทำสังฆกรรมสักครั้งหนึ่งในชีวิต จะได้รับอานิสงส์มากมาย ก่อนออกเดินทางคณะเราร่วมถ่ายรูปหมู่ก่อนค่ะ
อ้าวหนึ่ง สอง อ่ะอีกทีหนึ่งหนึ่งสอง อ่ะเดี๋ยวจิมขอเข้าด้วย เข้าไปได้เหรอ ไปได้
เดี๋ยวก็โทรบอกรถ ชื่อว่าวัดเขากระแจะค่ะ ตำบลแสลง อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรีค่ะ วัดนี้รถบัสเข้าไม่ได้นะคะ ถนนแคบ แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นเนินสูงขึ้นไปอะค่ะ จะต้องแจ้งนะคะ ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ ที่อยู่ข้างล่างเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าเดี๋ยวก็จะวอเรียกรถรางมารับคณะของเราค่ะ ลูกนิมิตทำไมถึงมี9ลูก แต่ใบเสมามีแค่8ใบไม่เท่ากัน ลูกที่1คือลูกเอกตั้งอยู่กลางอุโบสถ เพื่อถวายการบูชาพระพุทธเจ้า ส่วนอีก8ลูกฝังอยู่8ทิศล้อมรอบลูกเอก เดี๋ยวเราจะลงไปปิดทองฝังลูกนิมิต เราจะได้เข้าไปดูของจริงนะคะ เราจะเข้าไป ในลูกเอกก่อนค่ะ ในพระอุโบสถนะคะ และสังเกตดูนะคะว่าก็จะมีเข็มมีด้ายให้เราด้วย มากับดอกไม้ธูปเทียน เราจะต้องใช้เข็มใช้ด้าย ความหมายของเข็มและด้ายก็คือ เข็มก็จะมีปัญญาเฉียบแหลม ส่วนด้ายก็จะมีอายุยืนยาวประมาณเส้นด้ายค่ะ
มารับหน่อยมารับหน่อย อ้าวโบกมือกันหน่อยโบกมือกันหน่อย อ้าวโบกไม้โบกมือได้นะคะ
บรรดาญาติโยมก็ ร่วมด้วยช่วยกันนะ สูงอายุจังหวัดระยอง ได้มาร่วมทำบุญ เนี่ย
โลก
ผู้สูงอายุจังหวัดระยองได้มาร่วมทำบุญที่วัดเขากระแจะ
พ่อจ๋าตรงนี้พระป่าสร้างโบสถ์จ้ะ
บรรดาญาติโยม
สร้างโบสถ์เนอะนะ ตรงนี้เป็นบุญสร้างโบสถ์ใหญ่
รับน้ำมนต์ก่อน
เป็นบุญสร้างโบสถ์สร้างโบสถ์แทนตนเอาไว้บวชคนแทนตัวกันจ้ะ
รับน้ำมนต์เลย นะโมโพธิสัตว์โตอาคันติมายะอิติวาเพียงอายุร่วมบวชพระ บวชพระแทนตน บวชคนแทนตัว
สวัสดีพ่อจ๋าตรงบารมีพ่อสักบุญจ้ะ
สร้างความดีหนีความชั่ว
เป็นสร้างโบสถ์จ้ะ อธิษฐานใจบาทแล้วเดี๋ยวขึ้นถ่ายให้แม่จ๋าตรงนี้บุญสร้างโบสถ์เนอะ
หลีกพ้นอบาย ร่วมกันช่วย
อธิษฐานจิตอธิษฐานใจกันเลยจ้ะ
กันโยม และ
นะบุญสร้างโบสถ์บุญสร้างโบสถ์พ่อตรงนี้พระป่าสร้างโบสถ์
เข้ามา ปฏิสังขายโยปฏิโส
เอาใจบาตรเลยอธิษฐานแล้วใส่บาตรเลยจ้ะเดี๋ยวคณะกรรมการมาจะขึ้นศาลให้
ภาวะและ อามาถึงแล้วก็
เดี๋ยวคณะกรรมการมาจะขึ้นศาลให้
รับดอกไม้ธูปเทียนทอง
สาธุสาธุ
เป็นเครื่องสักการะบูชา พอรับดอกไม้เสร็จแล้วก็ ไหว้พระศรีรัตนตรัย บูชาพระพุทธก่อน บูชาพระธรรม ดอกไม้หนึ่งกำบูชาพระสงฆ์ จิตใจจำนงมุ่งตรงต่อพระนิพพานนะโมโพธิสัตว์โตอาคันติมายะอิติวาเพียงอาปัจจัยใส่ตู้ ร่วมด้วยอาหนูอาโน เอาไปมัดแขนมัดให้แม่ด้วย จะบริจาคอีก20 บาท ร่วมด้วยช่วยกัน
เอาแม่จ๋าต้องคุณสร้างโบสถ์จ้ะ
วัดเขากระแจะนะ
นะอธิษฐานเลยเนอะตั้งองค์ของแม่หันหน้าเข้าหาโบสถ์เป็นพระป่าสร้างโบสถ์จ้ะ
ได้ร่วมกับวัดเขากระแจะนะ อาผู้สูงอายุ
เดี๋ยวคณะกรรมการมาจะ
จังหวัดระยอ
ให้เนอะแม่
ง ได้มาร่วมทำบุญ
อธิษฐานเลยนะ
อนุโมทนา
นั่นแหละ นะเอาอธิษฐานแล้วใส่บาตรเลยจ้ะเดี๋ยวคณะกรรมการมาจะขึ้นสายให้อภพระป่าสร้างโบสถ์จ้ะ
สาธุการ ร่วมด้วยช่วยกัน และ เข้ามา
เป็นผ้าป่าก็สร้างโบสถ์นะ
ร่วมกันช่วยกัน
ต่อแบงค์สร้างโบสถ์ต่อแบงค์สร้างโบสถ์
บริจาค จดชื่อจดนามสกุล จดเขียนจดเจ้า จดเอาลายหมายเอาชื่อของเราก็ไว้ ที่บริจาคจดเขียนจดเจ้า จดเอาลายหมายเอาชื่อของเราเข้าไว้
อะไรลูก
ชื่ออะไร นามสกุลอะไร เอาปักโพโน่นโยม ปักโพที่ต้นกล้วยก่อนนะ ก่อนจะเข้าไป ปิดทองลูกนิมิตคิดสร้างโบสถ์ ได้ประโยชน์ร่วมกันดังมั่นหมาย อานิสงส์สร้างโบสถ์โปรดดีใจ เหมือนหนึ่งได้สร้างสรรค์วิมานทอง อายมก็รับมาถึงแล้วรับดอกไม้ธูปเทียนทอง นะอาแม่ใหญ่ ดอกไม้ไว้ด้านนอกดอกไม้ไว้ด้านนอกนะ เหลือแต่แผ่นทองปิดทองโลกนิมิตคิดสร้างโบสถ์ ได้ประโยชน์ร่วมกันดังมั่นหมาย อานิสงส์สร้างโบสถ์โปรดดีใจ เหมือนหนึ่งได้สร้างสรรค์วิมานทอง
สร้างโบสถ์
บริจาคกระเบื้อง
สร้างโบสถ์ลูกเอ้ยมีศรัทธาและ
มุงหลังคาอุโบ
โมทนาสาธุกันจ้ะ
สถ นะ มาถึงแล้วรับดอกไม้ ธูปเทียนทองและเดินตรงไปที่ พระติมากร จุดธูปจุดเทียน
แม่จ๋ามาทางด้านนี้เดี๋ยวจะให้
ไหว้พระศรี รัตน ตรัย
เด็ด
ไปก่อนอาปากเลยลูกปากเล
เนี่ย จะทำให้ ผมจะทำให้
ย
จ๋า
อาปากเขาไว้ปากเขาไว้
ก็สร้างภาพให้ไปละ
อธิษฐานแน่
ภาพให้
แล้วปิดทองพระติมาก
เนี่ย แม่ แม่ก็ สร้างภาพให้แล้ว
ร หนึ่งแผ่น
ป่าลอยฟ้าสร้างโบสถ์จ้ะ
แล้วก็จุดธูปจุดเทียนก่อนนะ
เชิญเลยจ้ะเชิญเลยจ้ะ ผู้อายุจังหวัดระยอง
แล้วก็เดินตรงมา
นะก็มาเก็บภาพมาเก็บช่วยเหลือนาบุญไปสร้างวัดเขากระแจะกันเนาะ
สละ ปัจจัย ใส่ไม้โพ เงิน และโพ ทองอาบันนี่โน
ต่อแบงค์สร้างโบสถ์
รับน้ำมนต์ก่อน
ตรงนี้เป็นพระป่าลอยฟ้ามหา
นะโมโพธิสัตว์โตอคันติมายะอิติภควาเที่ยงรวยรวยรวย
ในการ งานปิดทองฝังลูกนิมิต อนุโมทนาสาธุ
ให้รวยทรัพย์รวยสิน
ขอ ถวายพระป่าลอยฟ้า
อันมาถึงแล้วก็
นี้
รับดอกไม้
ผู้ที่ มีบุญ
ธูปเทียนทอง
เราให้เขา บารมีสักบุญเนาะ
เป็นเครื่องสักการะบูชา
พระป่าสร้างโบสถ์จ้ะ อธิษฐานแล้วใส่บาตรเลยเยอะจะต่อสายให้
เขาบอกว่าดอกไม้ สีสวยสด
นะ
อย่างส่งกลิ่นโผงผาง
สร้างโบสถ์เป็นพระป่าลอยฟ้าสร้างโบสถ์
สีเจ้าขาวเหลืองแดง
นะ นี่แหละจ้า
บริสุทธิ์เสด็จตา
หยิบ 100 บาทอธิษฐานกันให้ดี
ที่ท่านนำมา
เอาแลกตังได้ตรงนี้มีแบงค์พัน
บูชาซึ่งพระ
500 แลกได้จ้ะ
รัตนตรัย
ละร้อยละร้อยเลย
บรรจ งวาง
ต่อแบงค์ตังอธิษฐานก่อนลูกสาธุสาธุ
ตั้งจิตอธิษฐาน
ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภลูก
ให้ดวง มารพ้นทุกข์
อย่าให้อันกว่าคนอย่าให้จนกว่าใครนะ
ให้สดใส พ้นจากโลกโศกหลง
แม่จ๋าขอบารมีสักบุญตรงนี้สร้างโบสถ์จ้ะ
จำนงใจ ให้พ้นภัยแห่งความ
แม่อธิษฐานแล้วใส่บาตรเลยนะแม่เด้อเดี๋ยวขึ้นสายให้จ้ะ
สิ่งมารยา เหมือนคนดี มีธรรม
อธิษฐานแล้วใส่บาตรเลย
งานไม่สิ้น
นะเดี๋ยวขึ้นสายให้ตอนนี้คณะกรรมการอยู่ไกล
ย่อมส่งกลิ่น หอมหวน ชวนหลงซ่า
นะเขามาแล้วแต่ยังไม่ถึงแต่อยู่ไกลจ้ะ
จึงลำเพ ยะโห นมา
เพราะคนตกนั้นก็ต้องมาทำบุญบาตรรับ
อุปมาเหมือนคนดีผู้มีธรรม
เขาไว้ก่อน ก็สาธุชนคนใจบุญ
ผู้บูชาพระพุทธ
นะเขามาในเช้าแล้วแล้ว
เพียรบูชาพระธรรม
จ้ะ
ดอกไม้หนึ่งกำ
อธิษฐานแล้วต่อ ใส่บาตรเลย
บูชาพระสงฆ์
ตอนนี้คณะกรรมการยังไม่มา
จิตใจ จำนง
นะ
มุ่งตรงต่อพระ
เขามาแล้วแต่ยังไม่ถึง
นิพพาน
บ้านอยู่
ขอให้พบดวงแก้ว
บ้านอยู่ไกล นะ
ขอให้ธาตุเสือ
แม่จ๋าต้องบุญสร้างโบสถ์เนอะ
ดวงมาร ประสบสุขสำราญ
วัดป่าลอยฟ้าสร้างโบสถ์จ้ะ
สู่นิพพานพ้นทุกข์สุขสบาย
ดีแล้ว
ให้นมัสการพระ
นะบุญสร้างโบสถ์บุญสร้างโบสถ์
จุฬามณี
โลกบุญเทบุญ
สัตโตโยโห
สร้าง
โต
โบสถ์จ้ะ
เอารับดอกไม้ก่อน ธูปเทียนทองทางด้านโน้นโยม
เอาแลกตังได้แลกตังได้
ดอกไม้กับธูปแผ่นทองนะ แผ่นทองเก็บไว้ดอกไม้วางไว้ที่พระพุทธ อามันนี่จ้า แวะเข้ามาก่อนแวะเข้ามาก่อน จ้า นะโมโพธิสัตว์โต อาคันติมายะสีวาเพีย ไอ
เอามากันยามเช้า
อุปสมบท เดี๋ยว
ต้องขอบารมีสร้างโบสถ์กันสักเล็กสัก
เดี๋ยว ปักต้น
ไหวไหมลูก
ป
ถ้าไหวัแวะเลย
กต้นกล้วย ไปปักต้นกล้วย
อธิษฐานจิตอธิษฐานใจ เรามาสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีเอาแม่จ๋าตอนนี้พระป่าสร้างโบสถ์เนอแม่เนอ
อันนะโมโพธิสัตว์โต อาคันติมายะอิสิวาเพีย รวย
แม่มีศรัทธาแล้วกำแบงค์ของท่านนั้นหันหน้าเข้าหาโบสถ์
ใส่นี่ ใส่
อธิษฐานจิตอธิษฐานใจกันเอาจ้ะ ตรงนี้บุญสร้างโบสถ์เอา
ใส่ตู้ใส่ตู้
สาธุสาธุบุญรักษาเทวดาคุ้มครองจ้ะ
เอาแวะมารับน้ำมนต์ก่อนโยม
ดีแล้วเนาะ
เลี้ยงเถิดเจริญพร
ตรงนี้บุญสร้างโบสถ์
แวะเข้ามาแวะเข้ามา
บุญสร้างโบสถ์ พาลูกพาหลาน
ร่วมด้วยช่วยกัน
อธิษฐานจิตอธิษฐานใจเอาเข้าไปเลยจ้ะ
กราบไหว้พระ
เข้าไปเลยจ้ะที่ดิน
ลดละ
โบสถ์ที่ดิน
ชำระบาป
โบสถ์นะเอาพอจ้ะ
ใครไม่กล้าช่างเขา
หน้าเข้าหาโบสถ์อธิษฐาน
เราฝึกฝน
ตั้งหลักของคุณพ่ออธิษฐานเลย
กราบหลวงพ่อ
เอา
ก่อบุญ
หันหน้าเข้าหาโบสถ์เป็นพระป่าลอยฟ้าทางโบสถ์
มีคนลด บันดาลดลความลำคน
แต่ตั้งใจเลยลูกเด้อตรงเนี้ย
พระบุญหาย
ใครมีแบงค์พันแบงค์ร้อยแลกได้แต่ได้
มีลาภยศ สรรเสริญเจริญใจ
เอาสาธุสาธุ
คนทั่วไป
บุญรักษาเทวดาคุ้มครองจ้ะ
สรรเสริญเจริญพรอาศัยตู้บุญ
เอาแม่จ๋าตรงนี้บุญจากโบสถ์จ้า
วัดพระธรรมเจริ
พระป่าลอยฟ้ามหากุศลสร้างโบสถ์เธอแม่เด้อ
ญ พุทธังสิทธิธัมมังสิทธิ
จ้า ตังของท่านหันหน้าเข้าหาโบสถ์เลยจ้ะ
สังฆังสิทธิ กราบไหว้พระ
อธิษฐานจิตอธิษฐานใจขอพระป่าสร้างโบสถ์วัดเขากระแจะตรงนี้เด้อแม่เด้
ลดละ ชำระบาป ใครไม่กล้าช่าง
อ บุญสร้าง